สวัสดีเช้านี้ครับผม เช้านี้เช้าวันพฤหัสบดีที่ สามสิบ นะครับผมวันพฤหัสบดีที่ สามสิบ สิ้นเดือนนะครับ จะมาตำน้ำพริก นะครับตำน้ำพริก ปลาตอนเดียวปลานิลต้มปลานิลนี่ครับ มีกระเทียม แล้วก็มีหอมแดงแล้วก็มีพริก เราต้มกับปลาเมื่อสักครู่ครับแล้วก็จะตำทีนี้ครับต้มแล้วครับ ตำนะครับ หอมจะเยอะหน่อย แล้วก็ พริกก็เยอะพอสมควรเน้นตำก็นั้นก็ไม่เรียกน้ำพริกใช่ไหมครับ นี่ครับ นี่ครับเราจะตำนะครับ ตำพริกก่อน ทีนี้เราก็จะมาใส่เนื้อปลานะครับ เนี่ยใส่เนื้อปลาแล้วนะครับใส่เนื้อปลาเข้าไปเลย นะครับ ใส่เนื้อปลาเข้าไปดูก้างให้ดีสักนิดหนึ่ง นะครับ ก้างเอาออก เฉพาะเนื้อนะครับ ก้างไม่เอา เนื้อ ล้วนๆ ก้างเอาออกนะครับ เนื้อล้วนๆนะครับ ตำ อ่าพอตำได้ที่เราก็จะมาปรุงรส เหยาะน้ำปลาร้านิดนึงครับ นะครับเหยาะน้ำปลาร้าลงไปหน่อยหนึ่ง อ่านะครับ ใส่อีกนิดนึง อ่าใส่น้ำปลาร้าเสร็จปุ๊บ ซีอิ๊วขาว แค่นี้แหละครับ จบ ไม่ต้องไปใส่เลยผงนงผงนัว นะครับ ใส่แค่นี้ เติมน้ำ ของเราลงไป น้ำซุป พอ เอาแต่พอคลุกคลิก นะครับ เอาแต่พอคลุกคลิก เอาแต่พออัวลัว ว่าอย่างนั้นนะครับภาษาบ้านๆภาษาอีสานบ้านเฮาครับ เอาแต่พอคลุกคลิกภาษาไทยว่า ได้การชิมดู ครับ อืม เลือดรสที่สุดแล้ว เสร็จเท จบข่าว เรื่องเล่าเช้านี้สรยุทธ์ว่า ครับ แต่ยังไม่หมด ไปเสียเลยนะครับ เราจะใส่หอมโดดโรยหน้าหน่อยหนึ่ง ยังไม่จบครับยังไม่อวสานนะ นะครับ มีหอมคมเลื่อย ตัดใส่เลย ลาบปลาก็ได้ อย่างนี้เรียกว่าลาบก็ถูกนะครับ ก็ใส่หอมคมเลื่อย นะครับ ทำไปครับ กินง่ายเรียบง่ายนะครับ กินไปนะครับ ในแต่ละวัน ใบขมเลื่อยมันก็จะเหี่ยวๆหน่อยนึงมันก็จะไม่ดูไม่ อะไรนักหนามากมายอ่าครับเสร็จไปหนึ่งเมนูครับผม ตำป่นปลานิลนะครับ